ความกตัญญูสร้างพลังแห่งการให้และการรับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคำขอบคุณเล็กๆ ถึงสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่ได้ วันนี้เราจะมาไขความลับนั้นด้วยหลักการง่ายๆของการให้และการรับ ปฏิกิริยาแห่งการให้และการรับ ทุกการกระทำย่อมมีผลตามมาการให้ด้วยความตั้งใจดี จะสร้างความรู้สึกดีๆ ให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ และความรู้สึกดีๆ นี้เอง คือจุดเริ่มต้นของความกตัญญู ลองนึกถึงการให้ดอกไม้เพื่อนหรือการได้รับความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ มันทำให้เรารู้สึกดีใช่ไหมความกตัญญูคืออะไร ความกตัญญูไม่ใช่แค่คำว่า ขอบคุณ แต่มันคือความรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณ ที่แสดงออกด้วยใจจริง และการกระทำ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อเราได้รับสิ่งดีๆ เราก็จะเกิดความรู้สึกอยากตอบแทน การให้และรับที่สร้างความกตัญญู การให้มีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ การให้ความช่วยเหลือการดูแลเอาใจใส่การให้อภัย หรือแม้แต่การให้กำลังใจ และเมื่อผู้รับสัมผัสได้ถึงเจตนาที่ดีนี้ ก็จะนำไปสู่ความกตัญญู ซึ่งจะย้อนกลับมาเติมเต็มผู้ให้อีกครั้ง การรับที่ดีคือการตระหนักถึงคุณค่า และการแสดงความขอบคุณด้วยการกระทำ เช่น ช่วยเหลือตอบแทน หรือนำสิ่งที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สิ่งนี้จะสานต่อวงจรแห่งความสุขให้ไม่สิ้นสุด วงจรแห่งความสุข เมื่อเราได้รับ และรู้สึกกตัญญู เราจะอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆนี้ไปยังผู้อื่น เกิดเป็นวงจรแห่งความสุขและการแบ่งปัน ความกตัญญูจึงไม่ใช่แค่การตอบแทนบุญคุณ แต่เป็นการสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นต่อไป ประโยชน์ของความกตัญญู ความกตัญญูช่วยให้เรามีความสุขและพึงพอใจในชีวิต เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลดความเครียด และเป็นแรงผลักดันให้เราทำความดีอยู่เสมอ มาฝึกฝนกันง่ายๆ ด้วยการลองสังเกตสิ่งดีๆ ในแต่ละวันกล่าวขอบคุณอย่างจริงใจ หรือหาโอกาสช่วยเหลือผู้อื่นดูบ้าง การฝึกฝนนี้จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น จำไว้ว่าทุกการให้และการรับล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และความกตัญญูคือพลังที่ขับเคลื่อนวงจรแห่งความสุขนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการให้และการรับ ขอบคุณสำหรับการรับชม